ทองคำประเทศไทยในที่สุดรอคอยมานานร่วมๆเดือนกว่าๆนิวไฮก็เกิดขึ้นได้พฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับทุรู้ไหมทองคำในแง่ของเงินบาทตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้ว แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท และจะไปต่ออีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ เราย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากันนิดนึงนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตามเวลาในประเทศไทย การซื้อขายทั้งหมดปรับ หกถึงเจ็ด รอบสุทธิจริงๆขึ้นมาเยอะหรอกครับเมื่อวานเนี่ยสุทธิแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมถอยกลับไปดูการลงทุนของทองคำตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับจนกระทั่งมาเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนี้ชัดเจนมากๆเลยว่าราคาทองคำในประเทศไทยก็คือในรูปของเงินบาทถูกไหมฮะขึ้นมาตั้งฐานรอเพื่อที่จะกระแทกเป้าหมายเดิมก็คือนิวไฮเดิมซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะประมาณ สิบเจ็ด กรกฎาคมถูกไหมครับทีนี้เมื่อเมื่อวานที่ผ่านไปเนี่ยการซื้อขายก็เนื่องจากว่าราคาทองคำ Gold Spot ที่อยู่ในของสิงคโปร์เนี่ยขยับขึ้นสอดรับกับอะไรครับเงินบาทเราอ่อนค่าด้วยอีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นราคาที่ขึ้นมาตั้งฐานรอจะชนเป้าหมายเดิมเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นจนได้ในเมื่อวานผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ได้ไหมหลังจากในช่วงของต้นสัปดาห์นี้ราคาสูงสุดระหว่างวันเท่ากับราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของทองคำไทยนะครับอ่ะดูกันเลยฮะ เมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าเจ็ดรอบสุทธิขึ้นหนึ่งร้อยบาทนี่เป็นราคาทองของเมื่อวานนะฮะสิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยรับซื้อแท่ง สี่หมื่นสองพัน แต่ขายออก สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนี่ไงนี่คือราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นรูปพรรณเป็นยังไงก็เหมือนกันครับนิวไฮเกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะราคารับซื้อของนิวไฮเมื่อวานนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สามสิบหก สตางค์นะครับและรูปพรรณขายออก สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาทนี่คือนิวไฮเกิดขึ้นเมื่อวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับนั่นก็หมายความว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับครั้งสุดท้ายที่ราคาทองคำทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์แล้วเราก็นั่งตบยุงกันมาเป็นเวลานานสำหรับหลายคนคิดว่าขอให้สูงอีกครั้งจะขายหรือว่าช่วงระยะหลังจาก สิบเจ็ด กรกฎาคมมาเนี่ยราคามันปรับฐานก็จะได้รู้ว่าตกลงจะตั้งกำไรกันเท่าไหร่ถูกไหมฮะจาก สิบเจ็ด กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม สาม เดือนฮะท่านผู้ชมรอมา สาม เดือนเต็มๆกว่าจะได้เห็นนิวไฮใหม่โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะทั้งทั้งที่ฝรั่งเขาไม่รอฮะอันนั้นเขาดอลลาร์สหรัฐเขาไปไกลมากเลยนะฮะแต่บาทเราเจออะไรตัวถ่วงฮะบาทอ่อนค่าหรือว่าบาทแข็งค่า บาทแข็งค่าครับนะฮะเนื่องจากว่าเราไม่ลงดอกเบี้ยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ทางอเมริกาก็เริ่มลงแต่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะสิบแปด กันยายนนั้นกระแสพวกนี้มาหมดเลยนะครับงั้นเราดูกันนิดนึงครับว่าทองคำตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบเจ็ดตุลาคมวันนี้เราคุยกันสิบแปดนะฮะเอาแค่เฉพาะหนึ่งมกราคมถึงสิบเจ็ดตุลาคมทองคำบ้านเราเนี่ยขึ้นไปแล้ว แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเป็นเปอร์เซ็นต์รู้ไหมขึ้นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นเพราะว่าราคา Gold Spot ซื้อขายทองคำส่งมอบทันทีในตลาดสิงคโปร์นี่ก็ปรากฏว่าผมคิดตัวเลขให้เลยหนึ่งมกราคมจนถึงสิบเจ็ดตุลาคม Gold Spot ในตลาดสิงคโปร์ขึ้นมาหกร้อยสิบแปดดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เท่ากับว่า Gold Spot ที่สิงคโปร์นั้นปรับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นราคาทองคำในนิวยอร์กนะครับตอนนี้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วในราคาที่เทียบเคียงใกล้เคียงกันนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า ในช่วงที่เราต้องนั่งตบยุงรอมาถึง สาม เดือนติดต่อกันว่าเมื่อไหร่นิวไฮทองคำไทยจะเกิดขึ้นสักทีเนี่ยเป็นเพราะอาการของการแข็งค่าของเงินบาทที่ชัดเจนเลยนะฮะอันนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนย้ายเงินทุนหนึ่ง สองเกี่ยวกับเรื่องของการที่ธนาคารในประเทศไทยนั้นไม่ลงดอกเบี้ยในขณะที่ชาวบ้านชาวช่องเขาลงกันแบบชนิดที่เขาไม่รอกันแล้วและที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยิ่งกดดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าลงไปอีกเนี่ยนะฮะเหตุผลทราบอะไรทราบไหมฮะมีความผันผวนระหว่างวันอ่อนแล้วก็แข็งค่าก็จริงเนื่องจากว่าธนาคารกลางของกลุ่มยูโรโซน อี ซี บี ลงดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สามต่อเนื่องติดต่อกันนี่เป็นการลงดอกเบี้ยที่ลงติดต่อกันครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีผ่านมาไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะฮะเพราะมันยิ่งจะส่งแรงกดดันไปที่ตลาดอัตราแลกเปลี่ยนอย่างชัดเจนมากที่สุดเลยนะฮะดังนั้นตรงนี้เองก็เลยทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าและในขณะเดียวกันบาทวันนี้เปิดตลาดจะแข็งค่าเพราะฉะนั้นผมถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าไม่เปลี่ยนไปจากนี้ถ้าไม่มีแนวโน้มของการซื้อเข้าแทรกแซงอัตราเงินหรือว่าค่าเงินในสกุลของแถบ เอเชียอย่างนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ถึงถามท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานทองแตกนิวไฮไปแล้วถามท่านผู้ชมครับว่าวันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าได้หรือไม่ได้ครับที่ราคาทองคำในประเทศไทยจะทำนิวไฮเป็นวันที่สองติดต่อกันได้หรือไม่ได้ถ้าใครบอกว่าได้พิมพ์ได้ถ้าใครบอกไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ส่งมานะครับดังนั้นจากส่วนต่างราคา ผลตอบแทนจากการลงทุนเรามาถึงกันแล้วประมาณเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ยนี่เข้าเดือนที่สิบกันแล้วถูกไหมฮะนั่นก็หมายความว่าเท่าไหร่ฮะเก้าเดือนครึ่งเนี่ยใครลงทุนทองคำซื้อตั้งแต่หนึ่งมกราคมตอนนี้ให้ไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออผมก็งงเหมือนกันเอาไม่รู้ว่าแฟนๆคลับในคุยกับบัญชาเนี่ยมีใครซื้อทองคำกันตั้งแต่ต้นปีไหมถ้าท่านซื้อแล้วท่านไม่ปล่อยเลยนะฮะท่านได้ไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัดคริปโตเคอเรนซีออกนะฮะนี่คือการลงทุนที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ จริงๆนะครับก็ดีใจด้วยสำหรับหลายท่านที่อาจจะยังไม่ได้ขายแล้วก็ซื้อในต้นทุนต่ำๆนะครับงั้นโดยสถานการณ์ของตรงนี้เชื่อว่าในที่สุดวันนี้ถ้าอาการของการจะทำนิวไฮต่อของราคาทองคำในประเทศไทยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับราคาทองคำ Gold Spot ที่สิงคโปร์แง้มนิดหนึ่งตอนนี้ยังสูงอยู่ใกล้ๆกับนิวไฮเมื่อคืนนะครับสองเงินบาทจะอ่อนค่าลงต่อไปไหมจะมีแรงกว้านซื้อดอลลาร์สหรัฐกลับเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวคืนวันนี้จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของอเมริกาซึ่งน่าจะมีการกว้านซื้อดอลลาร์ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องดูครับว่าบาทวันนี้เปิดตลาดจะอ่อนค่าลงหรือเปล่านะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแรงส่งของอัตราแลกเปลี่ยนที่จะมีการขายพวกสกุลยูโรกับสกุลของด้านปอนด์สเตอร์ลิงเพราะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะธนาคารกลางยูโรโซนนั้นลงดอกเบี้ยลงไปอีกดังนั้นทั้งหมดที่จะเป็นปัจจัยที่คอยดันหรือบางทีอาจจะหน่วงก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับดังนั้นก็ขอให้โชคดีนะฮะแต่อย่างน้อยวันนี้จนถึงนาทีนี้นะครับเอาถ้านับแค่เมื่อวานก็ได้ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยใครลงทุนทองคำก็ถือว่า เศรษฐีแล้วครับเสียแล้วนะฮะเป็นเสียจริงๆเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำถ้าใครลงสกุลดอลลาร์ก็สวย หกร้อยสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมและนั้นขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะฮะนี่ก็คือราคาทองคำที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วดูสิครับว่าใครคิดว่าวันนี้ทองคำจะนิวไฮในไทยเป็นวันที่สองได้หรือไม่ได้นะครับ